นางคำแก้วเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ทุกคนต่างรู้ดีว่าเธอเป็นคนจิตใจดีและซื่อตรง แต่ในใจของคำแก้วนั้นใฝ่ฝันถึงความรักที่โรแมนติกราวกับในตำนาน เธอเบื่อหน่ายชายหนุ่มในหมู่บ้านที่ซื่อตรงแต่จืดชืด วันหนึ่ง ในงานบุญใหญ่ คำแก้วก็ได้พบกับอ้ายคำสิง ชายหนุ่มรูปงามจากต่างหมู่บ้าน คำสิงมีเสน่ห์ร้ายกาจใบหน้าคมเข้มและรอยยิ้มที่ทำให้สาวๆใจละลาย คำสิงเดินเข้ามาหาคำแก้วที่กำลังทำบุญอย่างเงียบๆ แม่คำแก้ว บุญของเจ้าคงใหญ่หลวงนัก งามสะพรั่งจนเทวดายังต้องมอง คำสิงเอ่ยคำหวาน คำแก้วหน้าแดงด้วยความเขินอาย ไม่เคยมีใครพูดกับเธอแบบนี้มาก่อน ท่านคำสิงก็พูดเกินไปเจ้าค่ะ ตั้งแต่คืนนั้นคำสิงก็เข้ามาพัวพันกับคำแก้วไม่ห่าง เขาใช้มารยาและคำสัญญาที่สวยหรูหลอกล่อเธอ พี่รักเจ้าเพียงคนเดียวคำแก้วเอ๋ย เจ้าคือดวงใจของพี่ คำสิงกระซิบข้างหู คำแก้วหลงเสน่ห์เขาอย่างโง่หัวไม่ขึ้น ท่านคำสิงข้าก็รักท่านเจ้าค่ะ แต่กิตติศัพท์ความเจ้าชู้ของคำสิงนั้นโด่งดังไปทั่วหลายหมู่บ้าน เขาขึ้นชื่อเรื่องมีภรรยาอยู่หลายคน ชาวบ้านจึงพยายามเตือนคำแก้ว แก้วเอ้ย แม่เคยได้ยินมาว่าไอ้คำสิงมันมีเมียแล้วนะ แกอย่าไปหลงคารมมันเลย แม่ของคำแก้วเตือนด้วยความเป็นห่วง ไม่จริงหรอกแม่ คำแก้วตอบอย่างหัวเสีย แม่กับชาวบ้านก็แค่ริษยาที่คำสิงเขารูปงามและมาสนใจลูกคนเดียว เพื่อนสนิทของคำแก้วก็เตือนเธอด้วยความจริงใจ แก้ว พวกเราเห็นกับตา ไอ้คำสิงมันเคยคบซ้อนเมียมาแล้วสองคน แกอย่าเอาอนาคตไปทิ้งกับมันเลย แต่คำแก้วไม่ฟัง เธอมองไม่เห็นความชั่วช้าของพญาเสือผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อย พวกแกมันอิจฉา คำแก้วตัดบท แล้วเริ่มออกห่างจากเพื่อนและครอบครัวที่พยายามเตือนเธอ วันหนึ่ง คำสิงจูงมือคำแก้วไปในที่ลับตาคน คำแก้ว เจ้าเชื่อใจพี่ใช่ไหม คำสิงถามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวน พี่สัญญาว่าพี่จะรักเจ้าเพียงคนเดียว คำแก้วหลงเชื่อคำโกหกของเขาอย่างสนิทใจ ข้าเชื่อท่านเจ้าค่ะ คำแก้วตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ในที่สุดคำแก้วก็ตัดสินใจมอบกายและใจให้กับคำสิงอย่างลับๆ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะนำพาชีวิตเธอไปสู่หายนะ เธอหลงรักคนเจ้าชู้ จนมองไม่เห็นความชั่วช้าของพญาเสือผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อย
ในช่วงแรก นางคำแก้วมีความสุขกับความรักที่ได้รับจากอ้ายคำสิงอย่างท่วมท้น ท่านคำสิง ท่านช่างแสนดีกับข้าเหลือเกิน คำแก้วกล่าวด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม คำสิงกอดเธอไว้แน่น แน่นอนสิคำแก้ว เจ้าคือหนึ่งเดียวในใจพี่ ทว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน คำแก้วเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ คำสิงไม่เคยพาเธอไปเปิดตัวกับใครเลย และมักจะหายไปหลายวันโดยไม่มีเหตุผล ท่านคำสิง ท่านไปไหนมาตั้ง3 วัน ข้ารอท่านจนใจจะขาดแล้วนะเจ้าคะ คำแก้วถามอย่างน้อยใจ คำสิงตอบอย่างง่ายดาย พี่ไปติดต่อค้าขายที่ต่างเมืองมานะสิ เจ้าอย่าคิดมากเลย ความสงสัยกัดกินใจคำแก้วจนทนไม่ไหว วันหนึ่ง คำแก้วจึงตัดสินใจสะกดรอยตามคำสิงไปจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย คำสิงกำลังเดินเข้าไปในเรือนหลังใหญ่ และมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมารับเขาอย่างสนิทสนม หญิงผู้นั้นคือนางบุญยืน ภรรยาเอกของคำสิง และเธอกำลังตั้งครรภ์ คำแก้วยืนนิ่งราวกับถูกสาป ไม่จริง คำแก้วพึมพำ คำสิงโกหกข้า เธอตรงเข้าไปเผชิญหน้ากับคำสิงทันที ท่านคำสิง นี่มันเรื่องอะไร หญิงคนนี้เป็นใคร คำสิงเห็นคำแก้วก็ตกใจเล็กน้อย แต่เขาก็รีบใช้มารยาและคำหวานทันที คำแก้ว ใจเย็นๆก่อน พี่อธิบายได้ เขาจูงมือคำแก้วออกมาห่างจากบุญยืน บุญยืนเป็นเพียงภรรยาที่ครอบครัวจัดหาให้เท่านั้น คำสิงโกหกหน้าตาย พี่ไม่ได้รักนางเลย ความรักทั้งหมดของพี่มีให้เจ้าคนเดียว แล้วลูกในท้องของนางล่ะคะ คำแก้วถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ นั่นมันเรื่องที่เกิดขึ้นตามประเพณี คำสิงอ้างอย่างเลือดเย็น พี่อยากอยู่กับเจ้า แต่พี่ทิ้งนางไปตอนนี้ไม่ได้หรอก คำแก้วหลงเชื่อคำโกหกของคำสิงอย่างหน้ามืดตามัว ความหลงไหลในความรักทำให้เธอยอมเมินเฉยต่อความจริงอันโหดร้าย เธอเลือกที่จะรักษาภาพลวงตาของคำสิงไว้ ข้าจะต้องอยู่กับท่านให้ได้ คำแก้วตัดสินใจอย่างมืดบอด คำสิงยิ้มในใจเมื่อเห็นว่าเหยื่อยังหลงกล ถ้าอย่างนั้นพี่ขอให้เจ้าเป็นเมียน้อยที่ซ่อนเร้นของพี่นะ พี่จะจัดเรือนรับรองอย่างดีให้เจ้า คำสิงยื่นข้อเสนอที่ง่ายดายสำหรับคนเจ้าชู้ เจ้าค่ะ คำแก้วตอบรับอย่างไม่ลังเล เธอเลือกที่จะเป็นเมียน้อยที่ซ่อนเร้น แทนที่จะเป็นหญิงสาวผู้มีเกียรติ ความมืดบอดในความรักทำให้เธอไม่สนใจความชั่วช้าของคำสิงอีกต่อไป
นางคำแก้วใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในเรือนรับรองลับๆ ที่คำสิงจัดให้ ถึงแม้จะมีเครื่องใช้หรูหรา แต่ชีวิตของเธอกลับว่างเปล่า
คำสิงจะแวะมาหาเพียงครั้งคราวเท่านั้น ความรักที่เธอคาดหวัง ได้กลายเป็นความอิจฉาริษยาที่กัดกินใจแทน ทำไมข้าต้องมาหลบๆซ่อนๆแบบนี้ คำแก้วรำพึงอย่างเจ็บแค้น อีบุญยืนมันเป็นเมียหลวง ได้อยู่กับท่านคำสิงอย่างเปิดเผย ข้าไม่ยอม ความโดดเดี่ยวผลักดันให้คำแก้ว พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อดึงคำสิงมาอยู่กับตนเองให้มากขึ้น ท่านคำสิงทำไมท่านถึงไปอยู่กับอีบุญยืนนานขนาดนั้นคะ ท่านไม่รักข้าแล้วใช่ไหม คำแก้วเรียกร้องด้วยน้ำเสียงหึงหวง คำสิงเริ่มเบื่อหน่ายกับความเรียกร้องของคำแก้ว โธ่คำแก้ว พี่ก็บอกแล้วว่าต้องไปดูแลบุญยืน เพราะนางกำลังท้อง เจ้าอย่าทำตัวงี่เง่าได้ไหม คำสิงตอบกลับอย่างหงุดหงิด และเริ่มทอดทิ้งคำแก้วให้นานขึ้น คำแก้วยิ่งทุกข์ทรมานมากขึ้น จากความรักที่ขาดขาดหายหายของเขา จากหญิงสาวจิตใจดี บัดนี้เธอได้กลายเป็นคนมืดบอดด้วยความหลงเสน่ห์และอิจฉา เธอตัดสินใจทำเรื่องร้ายกาจเพื่อทำลายบุญยืน และดึงคำสิงกลับมา ถ้าข้าไม่ได้ครอบครองท่านคำสิงอย่างสมบูรณ์ข้าก็จะไม่ปล่อยให้ใครได้ครอบครอง คำแก้วไปจ้างคนปล่อยข่าวลือ เรื่องความไม่ดีของนางบุญยืนในหมู่บ้านต่างๆ บอกชาวบ้านไปว่า อีบุญยืนมันเป็นคนอาภัพ เข้ามาแล้วทำให้ผัวมีแต่เรื่องซวยๆ คำแก้วสั่งการด้วยแววตาที่อำมหิตกว่าเดิม ไม่พอแค่นั้น ความมืดบอดทางรักทำให้คำแก้วไปพึ่งพาคุณไสย อาจารย์คะ ข้าขอให้ท่านทำเสน่ยาแฝดให้คำสิงมันหลงรักข้าคนเดียว คำแก้วร้องขอหมอไสยอย่างสิ้นหวัง คำสิงรู้ถึงการกระทำชั่วช้าของคำแก้ว จากคนสนิทที่เขาจัดให้มาดูแลเธอ ยายคำแก้วนี่มันร้ายจริง คำสิงหัวเราะในลำคอ แต่ยิ่งร้ายก็ยิ่งดี จะได้มีข้ออ้างให้เราขอเงินมันได้อีก คำสิงกลับไปหาคำแก้วด้วยคำหวานอีกครั้ง คำแก้ว พี่รู้ว่าเจ้ารักพี่มาก แต่ตอนนี้พี่มีปัญหาทางการเงินนิดหน่อย เจ้าพอจะช่วยพี่ได้ไหมจ๊ะ คำสิงเลือกที่จะใช้โอกาสนี้ หลอดเงินและทรัพย์สินจากคำแก้วต่อไป โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า เธอกำลังตกเป็นเหยื่ออย่างสมบูรณ์
ธุรกิจการค้าขายของไอ้คำสิงเริ่มมีปัญหาอย่างหนัก เพราะความฟุ่มเฟือยของเขาเอง ทั้งที่ดินและเงินทุนเริ่มร่อยหรอ ทำอย่างไรดี คำสิงเครียดจัด เมียแต่ละคนก็เริ่มเรียกร้อง คำสิงตัดสินใจว่าหนทางเดียวคือกลับไปหาเหยื่อที่พร้อมจะให้เขาทุกอย่างอย่างนางคำแก้ว เขาปรากฏตัวที่เรือนรับรองลับๆ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ คำแก้วเอ้ย คำสิงเรียกภรรยาลับด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนจนน่าสงสาร พี่กำลังจะตายแล้ว คำแก้วรีบเข้ากอดสามีอย่างเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นคะท่าน ธุรกิจของพี่มีปัญหาใหญ่มาก คำสิงกล่าวปด ถ้าพี่ไม่ได้เงินก้อนนี้มาช่วย พี่จะต้องล้มละลาย และไม่มีวันได้อยู่กับเจ้าอย่างที่ตั้งใจ คำสิงทำหน้าเจ็บปวด นี่คือบททดสอบความรักสุดท้ายของเจ้าเลยนะคำแก้ว เจ้าจะทิ้งพี่ไปเหมือนคนอื่นใช่ไหม คำแก้วที่หลงไหลในตัวเขาจนหมดใจ ไม่คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อย ไม่จริงเจ้าค่ะ ข้าไม่ทิ้งท่านแน่นอน ท่านต้องการเงินเท่าไหร่คะ คำแก้วตอบอย่างเด็ดขาด เธอวิ่งกลับไปที่บ้านเกิดของตน และยอมขายที่นาและทรัพย์สินของครอบครัวที่เหลืออยู่ทั้งหมด เพื่อนำเงินมามอบให้คำสิง ท่านคำสิง นี่คือทุกอย่างที่ข้ามี ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อท่านค่ะ คำสิงรับถุงเงินมาด้วยรอยยิ้มซ่อนเร้น เจ้าช่างเป็นภรรยาที่ประเสริฐยิ่งนัก คำสิงกล่าวชื่นชม แต่เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของนางบุญยืน ภรรยาเอกของเขาตลอด บุญยืนซึ่งสงสัยการกระทำของสามีมานาน และเหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรมเจ้าชู้ของคำสิง ได้สืบจนรู้ความจริงว่าคำสิงใช้คำแก้วเป็นแหล่งเงินทุน และรู้เรื่องราวของเมียคนอื่นๆทั้งหมด พอแล้วข้าจะไม่ยอมให้ไอเสือผู้หญิงคนนี้ทำร้ายใครอีกต่อไป บุญยืนตัดสินใจเด็ดขาด เธอเรียกบรรดาเมียของคำสิงทั้งหมด รวมถึงคำแก้ว ให้มาเผชิญหน้ากันในที่สาธารณะ เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้า คำแก้วเห็นบุญยืนเมียหลวงที่กำลังอุ้มท้อง และเมียคนอื่นๆของคำสิงก็ถึงดับตกตะลึง อีบุญยืน แกเรียกพวกนี้มาทำไม คำแก้วตวาดด้วยความโกรธ บุญยืนมองคำแก้วด้วยสายตาที่สงสาร พี่ไม่ได้เรียกมาเพื่อทะเลาะกันหรอกคำแก้ว พี่เรียกมาเพื่อเปิดโปงความจริง บุญยืนเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดที่คำสิงหลอกเอาเงินจากพวกเธอแต่ละคน คำแก้วต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าคำสิงไม่ได้รักเธอเลยแม้แต่น้อย คำแก้ว มันไม่ได้รักใครเลยสักคน มันเห็นพวกเราเป็นแค่แหล่งเงินและเหยื่อทางอารมณ์เท่านั้น คำแก้วหน้าซีดเผือด เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างรุนแรง ความมืดบอดที่เคยปกคลุมใจเธอมานานสลายไปในพริบตา เธอหมดสิ้นทั้งทรัพย์สินและเกียรติยศ และรู้แล้วว่าเธอหลงไหลคนเจ้าชู้จนมองไม่เห็นความชั่วช้าของเขาจริงๆ
ทันทีที่ความจริงถูกเปิดโปงอ้ายคำสิงก็หนีหายไปพร้อมกับถุงเงินที่เขาหลอกเอามาจากคำแก้วและบรรดาเมียของเขา ไม่มีใครสามารถตามร่องรอยของพญาเสือผู้หญิงคนนี้ได้ เขาทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและความว่างเปล่าให้กับทุกคนที่หลงรักเขา นางคำแก้วกลับมาที่เรือนรับรองลับๆของเธอด้วยสภาพที่หมดอาลัยตายอยาก ข้าสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว คำแก้วทรุดตัวลงบนพื้นอย่างคนไร้เรี่ยวแรง เธอไร้ที่พึ่ง เพราะเธอยอมทอดทิ้งครอบครัว และเพื่อนทุกคนที่เคยพยายามเตือนเธอเพื่อคำสิงคนเดียว ทำไมข้าถึงโง่เขลาได้ถึงขนาดนี้ คำแก้วคร่ำครวญ ข้าหลงเสน่ห์จอมปลอม จนมองไม่เห็นความชั่วช้าของเขาเลย วันต่อมานางบุญยืนตัดสินใจมาเยี่ยมคำแก้วที่เรือน คำแก้ว เจ้าสบายดีหรือไม่ บุญยืนถามด้วยความสงสารอย่างแท้จริง คำแก้วมองบุญยืนด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ข้ามันไร้ค่า ข้าสูญสิ้นทุกอย่างแล้ว ข้าไม่เหลืออะไรเลย บุญยืนเห็นใจในชะตากรรมของคำแก้ว อย่าเสียใจไปเลย บุญยืนกล่าว เราทุกคนต่างก็ถูกไอ้คำสิงหลอกทั้งนั้นแหละ ไม่เหมือนกันหรอก คำแก้วตอบเสียงแหบแห้ง ข้าเป็นคนใจชั่ว ข้าอิจฉาเจ้าจนถึงขั้นทำเรื่องร้ายๆเพื่อแย่งผัวคนอื่น ช่างมันเถอะนะ บุญยืนตัดสินใจให้อภัย เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ นางบุญยืนตัดสินใจเข้มแข็ง เธอพาลูกน้อยหนีออกจากหมู่บ้าน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ไกลแสนไกล โดยไม่คิดจะกลับไปหาสามีที่ไร้คุณธรรมอีก ข้าจะเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งของตัวเอง บุญยืนกล่าวกับตนเองอย่างมุ่งมั่น ไม่ขอพึ่งพาชายชั่วอีกแล้ว ส่วนนางคำแก้ว ผู้หมดสิ้นทั้งทรัพย์สินและเกียรติยศ ตัดสินใจเดินกลับไปยังบ้านเกิด แต่ไม่มีใครต้อนรับเธอ ครอบครัวตัดขาดเธอเพราะความอับอายที่เธอไปเป็นเมียน้อยคนเจ้าชู้ และยอมขายที่นาจนหมดสิ้น คำแก้วต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในสภาพที่โดดเดี่ยวและอับอาย เธอทำงานรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ เพื่อประทังชีวิต เธอต้องรับกรรมที่ตนเองก่อขึ้นจากความมืดบอดทางความรัก ทุกครั้งที่คำแก้วมองย้อนกลับไป เธอเข้าใจแล้วว่า ความรักที่สร้างบนความมืดบอด และความหลงเสน่ห์จอมปลอม จะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมและความสูญเสีย เสน่ห์ของคำสิงได้เสื่อมคลายไปหมดสิ้นแล้ว เหลือไว้เพียงบทเรียนอันเจ็บปวดว่า หากใจไม่เข้มแข็งพอที่จะมองเห็นความจริง ก็ต้องรับผลกรรมที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้